พระองค์เคยเกิดเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะเนี่ยแล้วก็ รวยมากก็เรียกคนมาแจก ถาดเงินถาดทอง 84,000 ถาด นะทอง 84,000 เงิน 84,000 ช้างม้าเยอะแยะไปหมดเลย อาหารการกินมากมาย พระองค์นึกว่าคราวนั้นได้มหาทานชั้นเลิศแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ บอกว่าทานที่ให้ทั้งหมดนะกับคนเป็นหมื่นๆเนี่ยมากมาย ไม่มีทักขิเนยบุคคลมาเป็นผู้รับทาน สู้ให้กับโสดาบันองค์เดียวไม่ได้ นะ ให้กับโสดาบัน100 องค์ก็สู้ให้กับสกทาคามีองค์เดียวไม่ได้ ก็ไล่ไปอย่างละ100จนถึงอรหันต์ นะ แล้วก็ไล่ไปถึง ทานที่ให้ กับ ที่มี ผู้เจ้าเป็นประมุขอย่างนี้ นะก็ทานในครั้งนั้นไม่มีใครเป็นทักขิเนยบุคคล ไม่มีใคร นะใครๆไม่ชำระทักขิณาให้หมดจด ดูก่อนคบดีทานที่บุคคลเชื้อเชิญ ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่เวลามะพราหมณ์ให้แล้ว นะ ให้พูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือโสดาบัน รูปเดียว นะ มีมากกว่าการที่เวลามะพราหมณ์เนี่ยให้กับคนเป็นหมื่นๆนั่นเอง นะ ทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ ร้อยทานบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ผู้ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียวนะ นั้น100ก็มากกว่าผู้เดียวนะภายใต้ผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิ ทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้สกทาคามีผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญ นะ ให้ท่านพูดถึงพร้อมด้วยทิฏฐิ100ท่านบริโภค ให้กับสกทาคามีรูปเดียวมากกว่าให้โสดาบัน100รูป นะ ทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้สกทาคามี100ท่านบริโภคมีผลมากกว่าทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้สกทาคามีผู้เดียวบริโภค กับสกทาคามี100ได้มากกว่าให้กับสกทาคามีรูปเดียวนะ ภายใต้คุณธรรมที่เท่ากันจำนวนมากก็ได้มากกว่า ก็ไล่ไปถึงอรหันต์นะ ลองเลื่อนไปถึงอรหันต์ นี่อนาคามี100ท่านบริโภคนะ ลองเลื่อนก่อนนั้นสิ มีผลมากกว่าบุคคลให้อรหันต์100รูปบริโภคนะ ทีนี้ก็ ขยับมาเลย นะ ทานที่ให้กับพระอรหันต์รูปเดียวเดี๋ยวนะขึ้นไปอีกเมื่อกี้เป็นอนาคามี อัน100ท่านนะ อรหันต์ผู้เดียว บริโภคนะ กับบุคคลเนี่ย ถวายให้กับพระปัจเจกรูปเดียวบริโภคนะ ทานที่ให้กับพระปัจเจกรูปเดียวบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายอรหันต์100 รูปบริโภค ให้อรหันต์100 รูปบริโภคก็ให้พระปัจเจกได้มากกว่า
ได้มากกว่าครับ
ต่อไปทานที่บุคคล ถวายพระปัจเจกผู้เจ้า100 รูป มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายพระปัจเจกผู้เจ้ารูปเดียวบริโภค นะต่อไป ทานที่บุคคลถวายอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้ปัจเจกผู้เจ้า100 รูปบริโภค ให้ผู้เจ้ารูปเดียว มากกว่าให้พระปัจเจก100 รูปบริโภค นี่ระดับผู้เจ้าต่อผู้เจ้า แต่พระพุทธเจ้าประเภทสัมมาสัมพุทธะเนี่ย จะประกาศคำสอนแต่พระเจ้าประเภทพระปัจเจกเนี่ยไม่ได้ประกาศคำสอน ทานที่บุคคลถวายให้แก่ภิกขุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภค มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าบริโภค ถ้าถวายให้กับสงฆ์ที่มี
พระพุทธเจ้า
สัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นประมุข
เป็นประธาน
ได้มากกว่าทานที่ให้กับผู้เจ้ารูปเดียว นะ การที่บุคคลสร้างวิหารทานสร้างวิหาร ถวายสงฆ์ผู้มาจากจตุรทิศทั้งสี่ทิศเนี่ย มีผลมากกว่าทานที่บุคคลถวายให้แก่ภิกษุสงฆ์ ที่มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขบริโภค ให้ทานกับสงฆ์ ที่มีผู้เจ้าเป็นประมุขเพื่อบริโภคเนี่ย การสร้างวิหารทานให้กับสงฆ์ในทิศทั้งสี่มีมากกว่า
ดีกว่าครับ
<laughs> นี่ลำดับอย่างนี้ผู้เจ้าตรัสไว้อย่างนี้ การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใส ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ มีผลมากกว่าทานที่บุคคลสร้างถวายสงฆ์อันมาจากจตุรทิศ แต่ที่มากกว่าการให้ทานด้วยวิหารทานจากในเพื่อให้สงฆ์ในทิศทั้งสี่มาเนี่ย คือการที่เรามีจิตเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ได้มากกว่าอีก ตัวถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะนี่ไม่ใช่ง่ายนะ ฟังเหมือนง่ายแต่ต้องวางอย่างอื่น นะต้องวางอย่างอื่นแล้วก็ยึดถือพระเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เท่านั้น ไม่มีอย่างอื่นนะ จะมีผลมากกว่า การที่ สร้างวิหาร นะ สร้างวิหารนี้ อันนี้สงมากเหมือนกันนะขนาดให้กับสงฆ์ที่มีผู้เจ้าเป็นประมุขยัง ยังได้น้อยกว่าการสร้างวิหารนะ การที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสสมาทานสิกขาบท คืองดเว้นจากปาณาติบาตอทินนาทานนะไปจนถึงดื่มสุราเมลัย นะ มีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ
คือการรักษาศีลห้าใช่ไหมครับ
รักษาศีลห้าได้อานิสงส์มากกว่าการเข้าถึงสรณะอีก เพราะเมื่อเข้าถึงสรณะแล้วเนี่ยศรัทธาแล้ว นำไปปฏิบัตินำคำสอนปฏิบัติย่อมได้อานิสงส์มากกว่าแค่การเลื่อมใส นะ การที่บุคคลเจริญเมตตาจิต โดยที่สุดแม้เพียงเวลาสูดดมของหอม เราดมดอกไม้ นี่สูดดมของหอม นะ หนึ่งสูตรเนี่ยนะ มีผลมากกว่าการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใส สมาทานสิกขาบทคืองดเว้นจากปาณาติบาต รักษาศีลห้าเนี่ย สู้เจริญเมตตา แม้ชั่วสูดดมของหอมไม่ได้ มีนิสงส์มากกว่า ดูก่อนข้าบดี ทานที่บุคคลเชื้อเชิญให้ท่านผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิผู้เดียวบริโภค มีผลมากกว่ามหาทานที่เวลามพราหมณ์ให้แล้วนะ แล้วก็ไล่ลำดับไปอย่างนี้ เวลามพราหมณ์เรียกคนมาเป็นหมื่นเลย นะ แจกถาดเงินถาดทองข้าวปลาอาหารสารพัดเลย นะ <coughs> ก็สู้ให้กับโสดาบันองค์เดียวไม่ได้แล้วไล่ลำดับมาเป็นอย่างนี้ นะ ก็จะมีอีกอย่างอีกพระสูตรหนึ่งจะมีเปรียบเทียบไว้สั้นๆว่า ให้กับ สัตว์เดรัจฉาน ต่ำที่สุดคือให้กับสัตว์เดรัจฉาน สูงขึ้นมาก็ให้กับบุคคลผู้ทุศีล เพราะเราไม่รู้ ใครมีศีลไม่มีศีลบางทีไม่ได้คัดกรองก่อนก็ให้ไปเรื่อย นะไปเจอให้กับคนทุศีล นะก็ดีกว่าให้กับเดรัจฉาน แต่ให้กับคนมีศีลดีขึ้นไปอีก ให้กับผู้บุคคลภายนอกผู้ปราศจากกาม นะ เป็นแสนโกฏเท่า ขยับมาอีกคือให้กับอริยบุคคล นะไม่มีประมาณอานิสงส์ไม่มีประมาณนะโสดาบันนะ ที่เหลือเนี่ยพุทธเจ้าบอกไม่ต้องพูดถึง นับไม่ถ้วนเลยนะเป็นอย่างนี้ ก็ พระศาสดาจึงให้พิจารณาก่อนแล้วจึงให้ทาน พระองค์ตรัสว่าให้ทานแก่บุคคลผู้ควรให้ ลุกลับทำอัญชลีกรรมสามีจิกรรมแก่บุคคลผู้สมควร นะ เข้าใจนะ
และการรักษาศีลกับการไม่ละเมิดศีลนี่ต่างกันหรือเหมือนกันยังไงไหมครับ
มันก็เหมือนกันน่ะคือเจตนาที่จะ รักษาข้อประพฤติกายวาจา นะ ไม่ให้ผิดนะไปจากที่พระศาสดาได้บัญญัติ คือศีลของพวกสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาก็มีไง เช่นศีลหมายถึงข้อประพฤติกายและวาจา ข้อประพฤติกายและวาจาตามแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่น เช่นเขาก็บอกว่าเขาต้องเดินลงสู่น้ำในเวลาเช้ากลางวันและเย็น วันละ3 รอบ เพราะน้ำจะชำระบาปเขาได้ เขาต้องก่อกองไฟ นะ เอาน้ำนมมาราดพื้นดิน ปูด้วยหญ้ากุสะสีเขียวก่อกองไฟขึ้นแล้วก็ก้มกราบกองไฟ เขาบอกว่านี้คือพิธีปลงบาป นี่ก็แบบหนึ่ง นี่ก็เป็นศีลเป็นวัตละของเขา นะ บางคนก็ขอไปไหว้ดวงจันทร์ บางคนก็ขอไปไหว้ดวงอาทิตย์ นะ จะมีหลากหลายมาก แต่ศีลของสัมมาสัมพุทธะ บอกว่าต้องไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่ดื่มสุรายาเมา สมณพราหมณ์เหล่าอื่นเขาก็ฟังของพระเจ้าเหมือนกันไหนศีลของสมณโคดมเป็นยังไงอะ ไหนข้อประพฤติกายกับวาจาเป็นยังไง พระเจ้าก็บอกศีลห้า นะ เนี่ยต่างคนต่างบัญญัติของตัวเองแต่ก่อนเนี่ยประกาศตนเป็นศาสดาทั้งนั้นน่ะ ของใครรู้จริงไง มันปัญหาว่าใครรู้จริงใครทำแล้วได้ผลจริง นะอย่างนี้ พระเจ้า จึงบอกพวกพราหมณ์ทั้งหลายบอกว่าอย่ามัวเผาไฟในภายนอกอยู่เลย ให้มาเผากิเลสในภายในใจดีกว่านะ บอกว่าการกระทำตรงนั้นมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นนะ เป็นอย่างนี้
เล่นบอกว่าการรักษาศีลเนี่ยครับต้องสมาทานศีลด้วยคือการไม่ละเมิดศีลนี่หมายถึงว่าถ้าเราไม่ทำผิดไม่ใช่ว่าเป็นการรักษาศีลหรือเป็นการรักษาศีลไหมครับ
ศีลต้องมีเจตนาอยู่
ต้องเจตนาเหมือนคล้ายๆปฏิญาณตนใช่ไหมครับ
ต้องมีเจตนาใช่พระองค์ตรัสว่าเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม ไม่มีเจตนาก็ไม่มีกรรมคือการกระทำเกิดขึ้น นะ นั้นสมาทานของโยมคืออะไรอะอะไรคือเรียกว่าสมาทาน ใช่ไหม ต้องไปหาพระเหรอ หรือต้องไปนั่งต่อหน้าหิ้งพระหรืออะไรหรือเปล่าสมาทาน สมาทานของพระเจ้าคือการตั้งเจตนา เมื่อคนคนนั้นทราบแล้วว่า ศีลที่ศาสดาบัญญัติสัมมาสัมพุทธเจ้าบัญญัตินั้นคืออะไรเขาก็แค่ตั้งเจตนารักษาก็สำเร็จประโยชน์แล้ว
ที่แรกพระอาจารย์บอกว่าในพระไตรปิฎกไม่มีคำว่ากรวดน้ำ และที่สอนว่าพระเจ้าพิมพิสารที่ว่านิมนต์พระพุทธเจ้าไปฉันภัตตาหารนะครับ
อ่าฮะ อือฮึ
แล้วพอตกกลางคืนมีเสียงร้องแล้วก็วันรุ่งขึ้นไปทูลถามพระพุทธเจ้า บอกว่าเมื่อวานนี้ไม่ได้กรวดน้ำให้กับญาติที่เกิดเป็นเปรตให้ถวายใหม่ครั้งอันนี้ เป็น
เนี่ยแหละเห็นไหมจำแม่นเลยพวกสาวกภาสิทธิ์เนี่ย
ครับ
คำแต่งใหม่ มันเป็นคำแต่งใหม่อยู่ นะ เพราะนั้นคำแต่งใหม่เนี่ยมันแพร่หลายจนแบบว่า เราจำจนเหมือนเป็นคำพุทธเจ้าไปแล้ว นะ เพราะนั้นเวลาเราตรวจเราจึงต้องไปตรวจกับหลักฐานที่เก่าที่สุดในโลก เก่าที่สุดเลยเพราะอะไรเพราะเป็นภาษาไทยครั้งแรกอักษรสยามครั้งแรก คือในสมัยรัชกาลที่5นะ ในนี้เราก็ตรวจซึ่งหลักฐานในเนี้ยมันก็มีทั้งคำแต่งใหม่แล้วก็คำพระพุทธเจ้า นะ ภายใต้คำพุทธเจ้าเนี่ยเราต้องการข้อมูลที่เก่าที่สุด เพราะพระในยุคร.5 ก็ก๊อปปี้มาจากร.1 พระในยุคร.1 ก็ก๊อปปี้มาจากประเทศลาวรามันลาวรามันก็ก๊อปปี้มาจากพระเจ้าอโศก ก๊อปกันมาทั้งนั้น นะ ดังนั้นหลักฐานในสมัยร.5 ก็คือหลักฐานในสมัยพระเจ้าอโศกนั่นเอง นะ อย่างนี้ นั้นเมื่อหาแล้วไม่เจอก็แสดงว่า มันไปแต่งที่อื่นตำราไหนไม่รู้ไปแต่งกัน เพราะการแต่งเดี๋ยวนี้มันแต่งเยอะแยะ แล้วแต่งอะไรไม่ว่า นะ ไปแต่งเหมือนโกหกพระพุทธเจ้า ก็คือแต่งเป็นตัวละครพระเจ้าอ่ะ ว่าพระเจ้าทรงอนุญาตอย่างนั้นทั้งที่พระเจ้าไม่เคยทรงอนุญาตเหมือนอย่างเนี้ยนะ เพราะนั้น ตรงนี้จะเป็นเรื่องที่พระเจ้าบัญญัติเลยว่าเป็นสิ่งที่เป็นอันตรายต่อผู้ที่กระทำนะ นั้นอย่างเข้าไปแต่งว่า อย่างถ้าโยมไปดูในพระไตรปิฎกของฉบับมหามงกุฎ ฉบับมหามงกุฎคือตัวนี้ มี91เล่ม โยมลองไปเปิดดู เขาจะไปแต่งว่า พระอานนท์เอาบาตรผู้เจ้าไปทำน้ำมนต์ ปะพรมไปทั่วพระนครราชคฤห์ แต่อีก13พระสูตรที่เป็นพุทธวจนะ บอกว่า ตถาคตไม่ทำน้ำมนต์ไม่ลดน้ำมนต์ไม่พรมน้ำมนต์ และสั่งภิกขุห้ามลดน้ำมนต์พรมน้ำมนต์สองพระสูตรมันขัดกันแล้วเนี่ย แสดงผู้เจ้าไม่เก่งจริงเหรอคำขัดแย้งกัน ทั้งที่อีกพระสูตรหนึ่งผู้เจ้าบอกคำตถาคตไม่มีการขัดแย้งกันถูกต้องไหม ถ้าเราเชื่อว่าผู้เจ้าเก่งจริงคำพูดต้องไม่ขัดแย้งกัน เราก็ไปตรวจดูว่า อันไหนเป็นคำแต่งใหม่ ปรากฏว่า พระสูตรที่บอกว่าเอาพระอานนท์เอาบาตรผู้เจ้าไปทำน้ำมนต์เนี่ย ถูกแต่งใหม่ มีแต่ถูกแต่งใหม่ ในต้นเรื่องเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยเขาประกาศเองว่าเขาแต่ง แต่ไม่บอกชื่อเขาเขียนคลุมๆว่าพระโบราณอาจารย์ รจนาไว้ว่า ไม่ใช่พุทธวจนะ นะ การรจนาอย่างนี้มันเป็นการปลอมปนพระสัทธรรม เป็นการโกหกต่อพระศาสดา ซึ่งพระองค์เรียกว่าเป็นการกล่าวตู่ตถาคตด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง นะ จริงๆแล้วพวกปริพาชกทั้งหลายแต่ก่อนเนี่ยเขาก็ไม่อยากกล่าวตู่พระศาสดา มีอะไรเขาจะไปถามผู้เจ้าผู้เจ้าเคยพูดอย่างนี้จริงหรือเปล่า เหมือนกับเขาไปถามพระศาสดาว่า ได้ยินว่าพระศาสดาเนี่ย สอนให้ให้ทานแก่สาวกตนเองเท่านั้น ไม่ให้ให้ทานกับผู้อื่น ข้าพเจ้าไม่อยากจะกล่าวตู่พระศาสดาด้วยถ้อยคำที่ไม่จริง อยากจะถามต่อหน้าพระศาสดาเนี่ยว่าพระองค์สมณโคดมเนี่ยพูดอย่างนั้นหรือเปล่า พระเจ้าบอกไม่จริงท่านไม่เคยพูด และพระองค์ก็ตรัสว่าผู้ใดห้ามผู้อื่นให้ทานเนี่ยผู้นั้นชื่อว่าไม่ใช่มิตร เป็นการทำอันตรายต่อลาภของปฏิคาหก และตนเองก็เป็นการขุดรากตนเองด้วย ขุดตนเองคือทำให้ตนเองเนี่ยจมลงไป นะ พระองค์บอกว่าแม้แต่เทเศษน้ำล้างหม้อลงในน้ำโสโครกเนี่ยได้หวังจะให้สัตว์เล็กๆได้กินก็ยังเป็นทางมาแห่งบุญ ฉะไหนเลยจะทำกับมนุษย์ด้วยกัน นะ พระองค์ก็อธิบายที่แท้จริงเนี่ยพระองค์พูดอย่างไร ก็บัญญัติไป อย่างนี้ ดังนั้นแม้แต่สมณพราหมณ์เราอื่นเขาก็ยังไม่อยากโกหกต่อ ศาสดาของเราเลย แต่ณวันนี้ลูกศิษย์ของพระศาสดาเราโกหกต่อพระพุทธเจ้า อะไรที่พระเจ้าเนี่ยไม่เคยบัญญัติก็ไปแต่งว่าพระองค์บัญญัติ เห็นนะ ซึ่งการกระทำแบบนี้เนี่ยพระองค์ตรัสไว้ แล้วว่า ภิกขุใดทำแบบนี้เนี่ย ชื่อว่าเขาเป็นผู้ทำมหาชนให้หมดสุข เขาทำความพินาศแก่มหาชน และตัวเขาเองจะประสบสิ่งมิใช่บุญเป็นอันมาก และตัวเขาเป็นผู้ทำพระสัทธรรมให้อันตรธานและเสื่อมสูญไป พระสัทธรรมของตถาคตกำลังถูกบิดเบือนออกไปปลอมแปลงไป นะ พระอานนท์ถาม พระศาสดาว่าอะไรคือสิ่งที่มิใช่บุญเป็นอันมากที่เขาจะต้องประสบ พระศาสดาบอกว่าเขาจะไปตั้งอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกัป นะ ดังนั้นคนที่ปลอมแปลงพระสัทธรรมคำสอนโกหกต่อพระเจ้าเนี่ย จะไปตั้งอยู่ในนรกตลอดหนึ่งกัปนี่ที่พระเจ้าบัญญัติไว้ เพราะฉะนั้นอะไรที่มันไม่ตรงไม่จริงต่อพระศาสดาเนี่ยเราจะไม่ทำ นะ ดังนั้นเวลาเราไปที่ไหนเราจะประกาศแต่คำของตถาคตว่า อะไรที่พระองค์บัญญัติเราก็บอกพระองค์บัญญัติ อะไรที่พระองค์ภาสิทธิ์เราก็บอกพระองค์ภาสิทธิ์ อะไรที่พระองค์เคยประพฤติมาเราก็บอกพระองค์เคยประพฤติมา ซึ่งพระองค์บอกกับพระอานนท์ว่าใครทำอย่างนี้เนี่ย ชื่อว่าเขาเป็นผู้ทำมหาชนให้มีความสุข ทำความเจริญแก่มหาชน ตัวเขาเองจะประสบสิ่งซึ่งเป็นบุญเป็นอันมาก และเขาเป็นผู้ทำพระสัทธรรมให้ตั้งมั่น นะ พระอานนท์ก็ถามพระเจ้าอีกว่าอะไรคือสิ่งซึ่งเป็นบุญเป็นอันมากที่เขาจะต้องประสบ พระเจ้าบอกว่าเขาจะไปตั้งอยู่ในสวรรค์ตลอดหนึ่งกัป และที่สำคัญคือจะไม่พลาดธรรมอันเกษมจากโยคะ นะ คือสามารถได้วิมุตติได้นะเป็นอย่างนี้